ด้วยกันที่เมืองฝาง อายุวัฒนมงคลครบ6 รอบ 72 ปีหลวงพ่อพระครูสุจิตตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝาง จะไปมุทิตาเปิ้นตุยแล้วก็จะ นำ ธรรมาสน์พร้อมกับแท่นรองนะฐานรองธรรมาสน์แล้วก็โต๊ะเคียงธรรมาสน์ไปถวายหลวงพ่อทดแทนกับธรรมาสน์เก่าที่ถูกไฟไหม้ไป ที่พระธาตุพระเจ้าพระละแข่งนะ แม่ยวงแก้วจุไร
เจ้า วันนี้ โอ้แม่คิดถึงตลอดเลยฟัง
เอาขอบคุณขอบคุณตั้งใดก็
แม่มาได้โทรมาได้
แม่ยวงแก้วนี่บ้านอะไรก็
บ้านห้วยหีนั่นก็เจ้า
อ๋อบ้านห้วยหีน่ะเนาะ แม่ยวงแก้วบ้านห้วยหี
แอบได้ไหม มันไปมันได้เนาะ
นั่นนะมันเป็นยังมันเป็นยังไปมันได้ก็คิดถึงก็มาถึง
ตลอด
ดีแล้วดีแล้วฟังไปเนอะครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์เอาประโยชน์เนาะไปไหนมันได้ก็ฟังเอาปฏิบัติเอา
แม่ฟังเจ็ดสอง
ดู
ลูก
โอ้
ฟังนั่งฟัง
โอ้ โอ้โอ้ตีสองนี่ฟัง
ตีสอง
ตีสองนี่ฟังของตุลุงยองเนาะตุลุงยองเปิดเพลงนะตีสอง <laughs>
แม่ น่ะ จะ3 โมงฐานมาหาออก มีพระไหว้เจ้าด้วยทั้งวัน
เอาขอบคุณอีแม่หลายๆ
แม่ค่ะใครไปไหนได้อะเอ๋วันนี้วันเกิดวันนี้
โอ้ อายุวันโนสุขังพลังอยู่ดีมีสุขเนอะ
เจ้า
สาธุสาธุเอ้าเวลาหมดหมดเวลาแล้วโยมแม่
ไป77 ปีแล้ว
ดู77จะ80แล้วเสียงยังใสอยู่อายุยืนอยู่เนอะ
เจ้า
สาธุบุญรักษา อ่ะเอาปอนวันเกิดให้แม่อยู่ดีมีสุขเอ้าโยมแม่ โยมแม่สมบูรณ์บ้านไร่ศิลาทอง
เจ้าแม่มาได้ไป วัดหมิงมงแต่แม่หอมพระครูสุริบดินไปแล้ว
อ๋อดีกะดีกะ
เป็นมาวัดบ้านเฮานี่ตัวนั่นน่ะ
อ๋อดีละดีละ
แม่เป็นหอมเหมือนไปเหีย
สาธุ
แม่ไม่ได้ไปวันนั้นแม่ถามว่าหนังสือที่พระอาจารย์ไง เพราะว่าที่พระมหาสมชาติคนกันอีก
มาเอากะมาเอาอะไร
มันจะไปบัดได้เนี่ยมีใครมาส่งเดี๋ยวนี้
มีโอกาสจะแวะไป สาธุอ้าวบุญรักษาหมดเวลาเวลาหมดขออำนวยพรให้ศรัทธาทุกท่านทุกคน อยู่ดีมีสุขได้มีอายุมั่นขวัญยืนกันเนอจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ดอกบัวดอกหนึ่ง
เจริญพรแม่สมคิดปัญญาคำ
ใจ ไว้เพื่อบูชา แด่องค์พระศาสดา
จ้า เพลงหยังดี
สัมมาสัมพุทธเจ้า
อย่างเข้าเดือนหก อย่างเข้าเดือนหก
ไม่เปรียบ
ฝนก็ตกปอยๆ เนาะ
ใครมองไม่งามช่างเขา
เอ๊ะ
แต่เจ้าก็คือ
แต่คืนนะ เออ ม่วนก่อ
ด้วยความสัตย์
เออ ใช่ หลวงป้อพระครู เออ มีไหนอะ ตี้หลวงป้อไปก็ลำบากนั่น หื้อต๋ายเปีย
ใครรักไม่
หื้อไปไหนเปีย จวดมันเหมือน
ก็ไม่จมปลักมองมัว
เออ
เมื่อโผล่พ้นน้ำ ก็เห็นความ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ในตัว ไม่ยึดติดในตมชั่ว ขอเป็นดอกบัว
เจริญพร อีหล้าสมจิต
ใครไม่มองว่า
ไหนกะ